โอเค สวัสดีครับ
Yeah สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามานั่งเม้าท์มอยกันนะคะ เม้าท์มอยสัพเพเหระหลังจากที่เราทำงานแล้วก็ต่างคนก็ต่างเหนื่อยล้ากับงานนะ
Yeah
วันนี้เป็นไงบ้างคะพี่ปริมงานที่ทำงานโอเคไหมคะ
ก็โอเคค่ะ That's good.
Everything fine?
Yeah.
ได้ข่าวว่าวันนี้งานเอ่อค่อนข้างที่จะ
อ่า
hard นิดนึงนะคะ hard ที่นี่แปลว่า
ค่ะ
หนักนะคะหนักหนักหนักแต่ก็โอเคค่ะ happy พี่ปริม happy
ดีกว่าตกงานนะคะคุณใช่ค่ะไม่มีอะไรจะกินนะคะ
ดีกว่าตกงาน <laughs> เออถูกต้อง
You understand?
ตอนนี้ไม่รู้เนาะว่าใครต่อใครบ้างที่ตกงานน่าสงสารเนาะโดยเฉพาะคนที่ทำงานโรงแรมนะครับ เนาะอืม ก็เข้ามานะครับ เข้ามาอัปเดตเข้ามากดไลฟ์ตอนนี้กำลังจะบังคับให้ปริมกด Subscribe ของช่องศรัณย์บันเทิง ปริมมาโทรศัพท์มา
ขออนุญาตใส่หน้ากากนะคะเพราะว่าปกติอะแบบ เออ
พี่ปริมเอาโทรศัพท์มานะคะ เดี๋ยวจะให้แฟนคลับได้ดูด้วยว่าวิธีการกด Subscribe ของช่องศรัณย์บันเทิงต้องกดแบบไหนนะคะ อันนี้ช่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เน้นความบันเทิงนะครับ มีอะไรก็จะมา
ไร้สาระไปวัน
ไร้สาระใช่ถูกต้องไร้สาระไปวันๆเพราะวันหนึ่งวันหนึ่งเราเครียดกับงานละนะครับ ไม่อยากมา คิดหรือทำอะไรที่มันเครียดอีกนะคะ เออเดี๋ยวหา YouTube พี่ปริมอยู่ไหนนะ พี่ปริมอยู่นี่ นะครับ เข้ามาช่อง YouTube แล้วก็ไปที่ Search นะครับ แล้วก็ไปที่ พิมพ์คำว่าศรัณย์บันเทิงนะครับ
ๆดูบันเทิงเนาะ
ชื่อ ชื่อเลยนะครับ ชื่อเลย ชื่อศรัณย์ อุ๊บ
เรียกว่าสรัญญา
no not สรัญญา ตอนนี้ธัญญาเห็นไหม
อ่าโอ้ยไม่เอาค่ะพลาดพิง
โอ้โห เป็นเป็น Talk of the Town เลยอะ ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่อง ที่เขาเข้ามาตีแผ่กันอยู่แล้วพี่ปริม is เอ่อ โอเคนะ มันเป็นข่าว มันถือว่าเป็นข่าว เราก็สามารถมาเล่าสู่กันฟังได้ มันก็เป็นข่าวบันเทิงอีกข่าวหนึ่งที่สำหรับคนในวงการบันเทิง
ดราม่า
อยู่ก็เป็นซุปตาร์ไม่ใช่เหรอ อยู่ก็เป็นคนบันเทิงเหมือนกันเออ
เออซุปตาค่ะแต่แบบไม่ดราม่าไงคะแบบ
อืมศรัณย์บันเทิงนะครับกำลังกำลังเอ่อ บังคับให้นางกด subscribe อยู่นะ ตอนนี้คนติดตามช่องศรัณย์บันเทิงทั้งหมดแค่สี่คนนะ <laughs> เยอะมาก
เยอะมากเอ้ยยังบอกว่าสี่คนต้องบอกว่าสี่ล้านคน
ตอนนี้พี่ปริมจะจะจะบีบคอให้นางกดติดตามแล้วก็กด subscribe นะครับ ง่ายๆเองนะครับ ก็เห็นไหมครับ รูปโปรไฟล์จะ นิดนึงนะฮะ อันนี้เป็นรูปเสื้อสีส้ม ตอนนี้เราทำตอนนี้อยู่ทำงานอยู่ที่ Carnival Cruise Line นะครับ เนาะ เดี๋ยวอันนี้เป็นคลิปที่ที่ร้องเพลง ตั้งแต่โควิดเริ่มใหม่ๆนู้นนะครับ ก็ร้องเพลงทิ้งไว้นะครับ ก็เลยเอามาลงดูเป็นคลิปแรกนะครับ เป็นคลิปแรก พอกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกด สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่มีการอัปเดตหรืออัพคลิปวิดีโอก็จะเด้งขึ้นอัตโนมัติเลยนะครับอ่าโอเค พี่ปริมติดตามเรียบร้อย ขอบคุณพี่ปริมนะครับที่เป็นแฟนคลับเนาะเดี๋ยวต่อไลน์ต่อไปก็จะเป็นพี่วัตตี้ฮะ
อยู่คอย
Yeah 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 he coming up to him
ใช่ปะ
yes บอกให้นางบอกให้นางไปดูพริกพริกที่ห้องไม่มี <laughs> พริกหมด เราก็จะพยายามทำคลิปที่แบบไร้สาระนะลงให้มันเยอะที่สุดนะครับ ดูพี่ปิมก็จะดูเนี่ยครับเพจพี่ปิมก็ก็ อนาคตนี้ก็จะมีใช่ไหมครับซุปตา
อย่าซุปตาพาตะลุย
ก็จะมี อ่าเห็นไหมครับอันนี้คือของนางนะฮะตะลุยทุกอย่างนะฮะ
อย่า
ตะลุยแดกตะลุย
ตะลุยทุกอย่าง
เออตะลุยทุกอย่างนะฮะตะลุยแดกตะลุยเที่ยวตะลุยทำทุกอย่างนะครับพี่ปิมนี่คือซุปตาพาตะลุยเลิศเลิศนาเลิศนาซุปตาพาตะลุย โอเค เดี๋ยวเราจะมาคุยคอนเซปต์คร่าวๆนะคะในในในคลิปถัดไปสำหรับซุปตาพาตะลุยนะฮะวันนี้นะครับถ้าใครมากดติดตามนะครับก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยว ช่องทางนะครับของ ของเอ่อของผมเองนะครับ
ไหนอะอยู่
<coughs> ช่องทางของผมเองก็คือศรัณย์ บันเทิงนะครับ เป็นภาษาไทยกดเข้าไปเลย แล้วก็กดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ
กด subscribe กดกระดิ่ง
ใช่ กดกระดิ่งให้สั่น
อย่าสั่นแรงนะคะเดี๋ยวกระดิ่งมันแตก
นะ เดี๋ยวสั่นแรงค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียว สั่นแรงไม่ได้ค่ะเดี๋ยวจะเสียว เสียวไม่รู้จบนะ ก็จะเป็นช่องที่พี่เอ่อซุปตาบอกนะซุปตาบอกว่าเป็นช่องที่ไร้สาระนะฮะเราจะไม่เน้นความมีสาระ เราก็จะ
หาสาระไม่เจอ
ภาษาอีสานเอิ้นเว้านัวหัวม่วนพี่น้องเนาะเว้าไปสิเหลอเว้าไปเรื่อยๆนะฮะ
ว่าไปโลด
อืม อืม อ่าเว้าเว้าเว้าพูดไปเฉยๆพูดไปเลยๆอย่างเงี้ยภาษาญ้อพูดว่าไงคะ
ว่าไปเลยอย่าว่าแบบเลยกับว่าโลด
เอออยากเว้าไปสิเหลอก็อยากเว้าไปเหลอก็เว้าโลดบ่เป็นหยังอืม
ว่าไปเต๋อ
เออเว้าไปเต๋ออันนี้คือภาษาอะไรนะครับพี่ปริม
ภาษาย้อ
ภาษาญ้อนะครับพี่ปริมเป็นคนเอ่อนครพนมเอ้ยสกลนคร
นครพนมถูกแล้ว
อ๋อ พี่ปริมเป็นคนนครพนมนะครับเป็นคนนครพนมเจอกันทำงานที่แรกก็คือโรงแรมย่านเอ่อไกลปืนไม่ใช่ไกลปืนเที่ยงสิโรงแรมย่านเพชรบุรีนะครับเพชรบุรี เอ็ม อาร์ ที นะฮะเราทำงานด้วยกันที่นั่นนะครับปริมเป็นคนน่ารักนะฮะ อืม
เฟอร์รี่
จิตใจดีนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับอีกไม่นานนะครับซุปตาพาตะลุยนะฮะจะคลอดมาอย่างแน่นอนตอนนี้ขอกลับไปศึกษาก่อน ตอนนี้ขอกลับไปศึกษาก่อนนะฮะก็กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะฉันจะทำคอนเทนต์อะไรบางทีคิดคอนเทนต์มากมันก็ ปวดหัว
หัว
นะฮะอยากคุยอะไรก็คุยอยากพาไปไหนก็ไปดีกว่าไม่ต้องมานั่งคิดคอนเทนต์ปวดหัวพี่น้องเนาะ อย่าเว้าหยังก็เว้าไปโลดเว้าไปเรื่อยๆเพราะสามารถคิดท่อนถอคอนเทนต์หยังดอกเมื่อยเออผู้ละคนนี่คิดอยู่นั่นแหละคิดคอนเทนต์ติดตามไปติดตามซ้ำหัวปอดผู้เจ้าแล้ว แม่นบ่ อืม อันปล่อยแน่ด่าแน่ก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเว้าดงหัวม่วนบ่เป็นหยังดอก
อืม
อืม ตอนนี้ก็ข่าวกำลังฮิตกำลังดังนั่นธัญเลศนั่นธัญญาธัญเลศนั่นน่ะ จะติดตามหลาย สิบ้านำเขาเจ้าเด้นั่นอืมจังใดดอกว่าก็เบิ่งว่าบ่ติดตามแล้วก็เบิ่งคือกันนั่นล่ะ <laughs> มื้อนี้ข่อยนั่งบ่อยากข่อยเครียดพี่น้องเอ้ยโอ้ยทั้งเหลือจักสิเหลือโตนผู้ใดน้อเหลือโตนผู้ผู้ชายหรือเหลือโตนผู้ผู้หญิงดีตอนนี้
อืม
เออคันเหลือโตนเขาเจ้าว่าสิบ่ติดตามก็สิบ่เบิ่งก็ได้ เนาะก็เบิ่งไปล่ะเออสิได้เว้านำเขาเจ้ารู้เรื่อง อืม
อย่าพูดว่าเขาไม่รู้เรื่อง
อืม โอเคครับอันพอกันอ่าคลิปนี้พอกันส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมาล่าอ่าซุปตา อย่าลืมกินข้าวเด้อข้าวเฮ็ดไปแล้ว น้องน้องน้อง น้อง
อืม
เฮ็ดกับข้าวไว้เฮ็ดผัดปลากระป๋องใส่ไข่มีหยังก็ใส่ๆไปซะกินได้ก็กินกินบ่ได้ก็เทถิ้ม เนาะ
ถ้าน้องไม่นุ่งล่ะ
น้องไม่นุ่งกับเรื่องของน้อง น้องไม่นุ่งกับเรื่องของน้องเมื่อยเมื่อยนอนมื้อนี้มานอนมื้อยังค่ำเดี๋ยวบอกซุปตาอ่าบอกลาพ่ออ่าลาพี่ลาน้องมื้อนี้เนาะเดี๋ยวจะมาพ้อกันคลิปต่อไปนะอ่ะซุปตา
จ้าบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะคะ See you next time.
อืม See you next time ซุปตาบอกนะครับ ซุปตาไทยนครพนมนะครับฝากในเด้อเดี๋ยวคลิปเพิ่นจะช่องของเพิ่นก็สิงอกออกมาแล้วเร็วๆนี้นะครับในช่อง
เร็วๆนี้นะคะ
ซุปตาพาตะลุยนะครับสิพากินพาเที่ยว เออก็ว่ากันไปนะครับเพิ่นพาเพิ่นเป็นคนมักเที่ยวมักม่วนอยู่ดอกพี่น้องสิได้ตามเพิ่นสิม่วนๆนำเพิ่นอยู่ดอกเนาะแม่นบ่ซุปตา
Yes.
อืม yes เราบอกบ่เก่งบอกบ่เก่ง
อืมเป็นคน
เบิ่งทรงเขินสื่อพร้อมนั่นน่ะออกสื่อดีใจหลายเพิ่นจะได้ออกสื่อ อืมนะฮะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะพอกันสำคัญอย่าลืมนะครับศรัณย์ บันเทิงกดติดตามกด Subscribe หัวขวัญนี่ยัง <laughs> นางหัวขวัญนะคะนางหัวขวัญ อาจจะส้ม นิดนึง
What does mean ของขวัญ I don't know.
หัวขวัญคือ หัวรอนะคะ อืมนางหัวขวัญผม กะเอ่อสิส้มนิดนึงนะครับวันหยุดก็บ่ค่อยได้บ่ค่อยได้หยังล่ะบ่ค่อยได้ดูแลเจ้าของนะครับหน้าก็บ่ได้แต่งหนวดเคราก็สิบ่ได้โกนสิล่ะบัดมื้อไปเฮ็ดงานน่ะ ปะกันเลยจ้ะ
อืม
คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะบ๊ายบาย
บบ๊ายบาย บ๊ายบายแฟนคลับนะเร็ว
บ๊ายบาย